กระบะ สี่ ประตูสภาพสวยสภาพป้ายแดงเลยค่ะ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro สองจุดสอง Double Cab เกียร์ธรรมดา hiracer ปี สองพันสิบเก้า โปรโมชั่นของเราที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ แม็กลายสวยค่ะ ภายในเป็นเบาะผ้า แอร์แบ็กคู่ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า กุญแจรีโมท เกียร์ธรรมดา เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ ดูเลขไมล์นะคะ ไมล์แท้เลยนะคะ สองหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะ ติดฟิล์มดำเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้างหลังนั่งสบายมากๆเลยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบยังมีกลิ่นใหม่อยู่เลยนะคะ คันนี้ไมล์แท้ สองหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะ หายากสุดๆเลยค่ะ ด้านหลังนั่งสบายสุดๆเลยค่ะ คันนี้ฟรีดาวน์เลยนะคะ ส่งเดือนละ แปดพัน บาท รายได้ของคนซื้อที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ
Baby, I have no story to be told, but I've heard one on you, and I'm gonna make your head burn. Think of me in the depths of your despair.
ซื้อรถที่นี่ได้ล่มไปใช้สวยๆเลยนะคะ อันนี้ให้ลูกค้าเลยค่ะ กันแดดกันฝนพร้อมเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี เมียไซนำหน้า S I A M P หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ